รถใหญ่นะครับผมนะครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับผมระวังติดเวลานะครับลงไปนะครับผม ถ้าเลี้ยวซ้ายมานะครับผมทางพนัสนะครับผมแปดโมงครึ่งนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาไปทางอ่าอมตะชลบุรีแปดโมงตรงนะครับผมนะครับติดเวลานะครับผมป้ายอยู่ตรงนี้นะครับผมนะครับ ถ้าใครขับรถบรรทุกผ่านมาเส้นนี้นะครับผมลงไปนะครับผมให้จอดรอก่อนนะครับนะครับ แปดโมงค่อยลงไปถ้าจะเลี้ยวขวานะครับผมถ้าจะเลี้ยวซ้าย นะครับผมถ้าจะเลี้ยวซ้ายแปดโมงครึ่งนะครับผมแต่เสาร์อาทิตย์ไม่ติดเวลานะครับผมนะครับไปได้นะครับอันนี้ผมมาถ่ายทำคลิปบอกเพื่อนบรรทุกนะครับ เห็นไหมพี่น้องนะครับผม อันนี้จะฉีกซ้ายไปอ่าพนัสนิคมนะครับผมลงไปดอนหัวล่อนะครับผมนะครับ ติดเวลาครับผมนะครับ เหมือนเดิมนะครับคอใหญ่เหมือนเดิมครับผม นี่แหละพี่น้องนะครับผม สายบรรทุกเราระวังนะครับผมนะครับถ้าเลี้ยวซ้าย จำไว้ว่าถ้าลงทางด่วนไปนะครับผมลงมอเตอร์เวย์ไปเลี้ยวซ้ายแปดโมงครึ่งนะครับถ้าเลี้ยวขวาแปดโมงนะครับผมนะครับ นะครับผม เผื่อ อ่าคนขับรถใหญ่ของเราไม่รู้นะครับนานๆมาทีเดี๋ยวจะโดน เสียค่ากับข้าวไปนะครับผมนะครับแล้วก็เสียความรู้สึกด้วยครับผมนะครับ อ่าเรียบร้อยครับพี่น้องเดินทางกันต่อครับผม เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับผม ตอนนี้ยังอยู่ในมอเตอร์เวย์นะครับ ไปพี่น้องไป ส่งเหล็กคอยกันครับผมสวัสดีครับ